อ่ะเสียงดังๆอีกทีแล้ว ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมีใจให้ฉัน ผิดที่เราสองคนรักกัน แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของ เธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆ อีกไม่นานก็ต้องเลิกกัน กับความรักที่ไม่มีวันจะได้ครอบครอง ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นมันว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูไม่มีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วใจทำเช่นไร ไม่มีทางที่ยอมให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงบางทีต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ จริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วใจทำเช่นไร ปล่อยไปตามหัวใจทั้งทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมาย อยู่กับรักที่เป็นดังความฝัน รอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะครับ ช่วยกันโบกไม้โบกมือสักนิดนึงแล้ว ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วใจทำเช่นไรไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงบางทีต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วใจทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นดังความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย ว่าวตัวน้อยที่ลอยสู่ความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมดสุดท้ายก็ตกลงมาตาย สวัสดีครับ เสียงเสียงดังๆอีกทีแล้ว สุดยอด ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเลยสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เป็นคืนที่ห้าหรือว่าเป็นคืนสุดท้ายของทีมงานนิรันดร์อภิวันชลีแล้วนะครับที่จะมาส่งมอบความสุขให้กับทุกท่านในวันนี้วันนี้ดีใจมากที่ทุกคนมากันอย่างคับคั่งเนาะมากันอย่างอบอุ่นแล้วก็ยังมีเท่านางหลายๆท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจวันนี้นะครับเห็นว่าหลายๆคนเนาะดูลิเกกันมาตั้งแต่คืนแรกของปีนี้เลยบางทีก็ล้ากันไปบ้างนะครับก็เลยมีห่างหายกันไปแต่ว่าในค่ำคืนวันนี้เป็นคืนสุดท้ายก็ยังมาเป็นกำลังใจกันขอบคุณมากๆที่ยังรักและเมตตา ทีมงานของเรามากๆจริงๆนะครับก็อย่างที่บอกว่าชาวหาดวอนทุกคนรวมถึงเท่านางทุกๆท่านเนี่ยเมตตาทีมงานของเรามาตั้งแต่สมัย หกเจ็ด ปีที่แล้วนู่นเลยตั้งแต่ยังไม่มีแฟนคลับแบบจริงๆจังๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณเจแป้นอาหารแห้งด้วยนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ขอให้กิจการเจแป้นนะครับเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับขอบคุณมากโอ้ยแทงไม่เข้าด้วยเหรอ สงสัยจะหนังเหนียว <laughs> ได้ไหมฮะขอบคุณครับขอบคุณรางวัลที่มอบให้นะครับผมขอบคุณมากๆนะฮะโอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณดอกไม้จากหนูน้อยด้วยขอบคุณ เอฟ ซี ตัวน้อยนะครับ ขอบคุณป้าแป๋วนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับผมจากเพชรบุรีขอบคุณมากๆเลยที่มาเป็นกำลังใจวันนี้นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณแม่มาลาด้วยนะฮะ ช่วงนี้ขออนุญาตเดินสายนะครับเก็บสวยสักนิดนึงนะฮะขอบคุณครับ ผมแม่แอนเมื่อวานแม่จิ๋มใส่เสื้อสีแดงพี่ตั้มบอกว่าแม่จิ๋มแดงแต่วันนี้แม่ใส่สีดำนะสิ ขอบคุณแม่จิ๋มดำนะ เป็นเหมือนแม่เลย
อะไรนะแม่อุ้ยเราใส่เกมเหมือนกันเลยเหมือนนัดมา ถ่ายรูปนิดนะฮะ ขอบคุณแม่จิ๋มนะครับ ถ่ายดีๆระวังจิ๋มดำนะครับ หมายถึงว่าเดี๋ยวแสงมันตกเดี๋ยวหน้าแม่จะดำ ขอบคุณแม่จิ๋มนะครับขอบคุณมากครับ ชอบแหมพี่แก้วชอบขอบคุณครับโอ้ยจิ๋มจิ๋มสินิวัฒน์ชัยครับผมขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับมีส้มมงคลมาให้ด้วยขอบคุณนะครับผมให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอบคุณครับคุณป้าเบนนะครับเช่นกันครับขอให้มีความสุขมากๆขอเวลาตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับขอหาตังค์ก่อนนะครับช่วงนี้ ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยขอบคุณพี่เอเอมี่นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณป้าต้อยครับขอบคุณนะครับขอบคุณป้าดวงด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆท่านเลยนะครับที่อยู่ให้กำลังใจตั้งแต่วันแรก ป้าดวงบอกว่ามาหลายวันมาหลายเริ่มสั้นลงไปหน่อย ป้าดวงยังมีคืนพรุ่งนี้อีกคืนหนึ่งที่นนท์นะแม่ อ๋อแต่พรุ่งนี้ยาวกว่านี้ได้ไม่เป็นไรยาวกว่านี้แต่ต้องสีเดิมนะป้าดวงเราต้องเป็นสีเขียวไม่ได้นะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจขอบคุณป้าพักนะครับคิดถึงเช่นกันนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับผมห้าคืนที่ผ่านมานี้ถือว่าพอได้ ท่อน้ำเลี้ยงได้หายใจหายคออยู่บ้างนะฮะหลังจากที่เอาไปรักษาคุณแม่นะครับแล้วก็อาการคุณแม่ดีขึ้นมากๆแล้วด้วย อาการคุณแม่เริ่มดีขึ้นแต่ว่า <coughs> อาการโตเริ่มไม่ดีแล้วตอนนี้ <coughs> เสียงเริ่มแหบแห้งขอบคุณครับ จ้า ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณนะครับขอบคุณเจ๊หลังด้วยนะครับผมสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับผมปีนี้ก็ได้มีโอกาสมีเอ่อเป็นถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับมามอบให้กับทุกท่านเช่นเดิมนะครับขอบคุณนะฮะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนึกว่าจะไม่มาเป็นกำลังใจให้ซะแล้ว กินส้มไปยังครับ ตั้งใจซื้อมาให้เลยนะครับสาธุครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณขอบคุณคุณป้านะครับโอ้ตามจากบทให้ซองด้วยขอบคุณมากๆนะครับ เอ่อตรงไหนถ้าเกิดว่าโต้ไปไม่ถึงยกมือได้เลยนะฮะเดี๋ยวเดินไปถึงที่เลย หยอกเล่นนะครับหยอกเล่นแต่ว่าถ้าให้ก็เอาจริงนะ อ๋อที่ร้านที่ร้านโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตนะครับร้านป้าเพนจะบอกว่าร้านป้าเพนเนี่ยไข่มุกรุ่งรักเนี่ยฝากมาชมว่าอาหารอร่อยมากเพราะเขามากินเมื่อตอนกลางวันนะครับ ขออนุญาตนะฮะ โตมาแล้วครับป้าเพน <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอให้กิจการร้านป้าเพนนะครับเฮงๆรวยๆยิ่งขึ้นไปลูกค้าไม่ขาดสายนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม ถ่ายได้ครับถ่ายได้ถ่ายได้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณที่เมตตาทีมงานของเราในทุกๆปีเลยขอบคุณกำลังใจที่ส่งให้ตลอดนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ ถ่ายรูปได้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ่ายได้ครับถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้เราจะใช้เวลาอยู่ตรงนี้ไม่นานครับสักสองชั่วโมงก็ได้ เราเล่นทางนู้นเราเล่นเราเล่นเดี๋ยวกลับไปนะครับเดี๋ยวกลับไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยเดี๋ยวขอรีบกลับไปด้านหน้าก่อนนะฮะเดี๋ยวข้างหน้าจะเหงานะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้วโทษนะครับโทษนะครับ มาแล้วมาแล้ว จ๋าเรียกกลับบ้านแล้วเหรอ ขออนุญาตวางส้มสักนิดนึงนะฮะ จบไปนะครับกับเพลงว่าวนะครับเป็นเพลงของเพื่อนโต้อีกคนหนึ่งนะครับก็คือมินตราอิทิรานะครับก็มีโอกาสได้มาอุ้ยยังไม่หมดเหรอ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนรางวัลน้ำใจมาให้เพิ่มแทงไม่เข้าอีกแล้วครับหนังเหนียว ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะฮะ ครับขอบคุณครับอ่ะยังมีผลงานเพลงเก่าๆอีกหนึ่งเพลงนะครับที่เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะรู้จักมันเป็นอย่างดียังไม่หมดด้วยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากให้พิซซ่ามาด้วยครับ ขอบคุณครับอันนี้พิซซ่าหน้าอะไรอ่ะน่ารักหรือเปล่าเนี่ย เอาสักหนึ่งก่อน รอเป็นคนถัดไปมอบให้ทุกท่านในวันนี้ครับ อ่ะเสียงเสียงเสียงดังๆหน่อยเลย ขอบคุณป้าหน่อยนะครับ อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น เจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียวดาย รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตัดอกตัดใจ ไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ อยากบอกว่ารัก รักเธอสุดหนึ่งพันครั้งสิ่งที่รักฝันมีเพียงถึงเทวดา ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา บังเอิญเลิกราช่วยมาจ้องตาฉันที
ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ขอเสียงคนที่รอเป็นคนถัดไปดังๆหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ขอบคุณครับ มักเจ้าบักคักต่อกันเลยดีกว่า เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ อ่ะเสียงเสียงอีกทีแล้ว อืม ขอบคุณมากครับ อยู่คนเดียวจนชินบ่เคยได้อินเรื่องหัวใจ มีความรักมือใดก็บอกมีภัยผู้อยู่ยาวบ่ทันได้เชยบ่เคยได้ชม ตอนถูกระทมนอนจมกับความเสียใจ แต่พอมามือนี้มันใจบ่ดีย้อนเห็นเจ้า จากที่เคยนั่งเศร้าเพราะเข็ดกับรักก็หายไป หากได้หาเธอ แล้วต้องเสียใจ ก็ไม่เป็นไรอกหักแล้วไงไอ้ยอมอยากบอกว่าไอ้หลงอีลานางเอ้ยมันเกือบตายอันเจ้าบ่มีภัยก็อยากได้เจ้ามาเคียงกายไอ้มักเจ้าเดินนางเอ้ยมักเจ้าบักคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนที่อกหักกี่ทีก็ยอมอยากสิขอได้บอกขอเจ้าคนนี้มาเป็นแฟนอยากสิเดินควงแขนกับน้องคนงามไปทุกวันสัญญาถ้าเฮาได้คบเบิดทั้งหัวใจสิบ่มีไผมาแทนที่เจ้าได้เพียงเจ้าบ่ทิ้งไปไอ้พร้อมให้เธอหมดทั้งใจ โอ้ อีลา เจ้าเป็นคนผู้งามคัก เจ้าเป็นคนผู้งามหลายฟังอ้ายเจ้าสิบ่เสียใจ อยากเปิดใจให้อ้ายก่อนฟังอ้ายอีลาเอ้ยเจ้าสิบ่ลงเอ้ยเป็นความหักที่เจ็บช้ำย้อนว่าหักเจ้าหลายย้อนว่าหลงเจ้าหักเจ้าเป็นคนตาหักและไผสิทน และได้หากันได้บ่ให้อายได้ฟรีละหัวใจบ่แม่นไผ ก็ได้ก็อายอยากได้เจ้า อยากบอกว่าอายหลงอีลานางเอ้ยมันเกือบตายคันเจ้าบ่มีไผก็อยากได้เจ้ามาเคียงกายอายมักเจ้าเดินนางเอ้ยมักเจ้าบักคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนที่อกหักกี่ทีอายยอมอยากสิขอได้บอกขอเจ้าคนนี้มาเป็นแฟนอยากสิเดินควงแขนกับน้องคนงามไปทุกวันสัญญาถ้าเขาได้คบเบิดทั้งหัวใจสิบ่มีไผมาแทนที่เจ้าได้แค่เพียงเจ้าบ่ทิ้งไป อยากสิขอได้บอกขอเจ้าคนนี้มาเป็นแฟนอยากสิเดินควงแขนกับน้องคนงามไปทุกวันสัญญาถ้าเขาได้คบเบิดทั้งหัวใจสิบ่มีไผมาแทนที่เจ้าได้แค่เพียงเจ้าบ่ทิ้งไปอ้ายพร้อมให้เธอบททั้งใจ เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเสียงเสียงเสียง เฮ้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  เอาลุกขึ้นมาเต้นกันหน่อยเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้
เอาหันเนี่ยเอาอย่างเอาบ่ลูกไผ่นอกขึ้นมาสวยเธอละนะมางามเธอละน้องเธอละน้องละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปเอามาอีกคนรอสำอายเอาบ่มักบ่เอาไหมเอเอาเปล่าผิวขาวและสูงยาวอาดลาดป่าโชปาก็เป็นตาอ่อนซ้อนสักบ่เห็นแต่ก็ยังละอ่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมบังก่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมบังก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปเอามาอีกคนรอสำอาย เอาได้บ่ละนางเอามาน้องมามาเป็นพยานของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องเอาไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สมองอายสิพาไปเที่ยวข้างน้องผู้เดียวพาเที่ยวใส่ก็ได้ในใจอายนาละนะละละนะละนวลในนี่นะละละนะละนวลในนี่นะพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริง แท้ ซอยซอยพี่น้องฟังซอยสาวสำหน่อยบ่หูจักต้องโต ยามได้เบิ่งก็ต้องลองโอ้โห ขอเสียงคนหักต้องโตเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ เอาหันเนี่ยเอายังเอาบ่ลูกให้น้องขึ้นมาสวยแท้ละนางมางามแท้ละน้องแท้ละน้องละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปเอามาอีกคนรอสำอายเอาบ่มักบ่ เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวๆและสูงยาวอาดลาดป่าโชปาก็เป็นตาอ่อนซ้อนสักพอเห็นแล้วก็ยังละอ่อนเห็นแต่น้อยสิขอทุกบังก่อนเห็นแต่น้อยสิขอทุกบังก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปมีมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปเอามาอีกคนรอสักอายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องมามาเป็นพยานของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องเอาไปน้ำพี่บ่ละน้องไอ้สิบ่ได้สมองไอ้สิพาไปเที่ยวถ้าน้องผู้เดียวพาเที่ยวใส่ก็ได้ในใจอายมาแน่นอนละละละนะละนวลในนี่นะละละนะละนวลในนี่นะพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริง แท้ ป๋าเมียมาเลยส่งท้ายสำหรับค่ำคืนวันนี้ เสียงเสียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สุดไหมผู้ชายหนาหานเรือเมียอยู่บ้านไอ้บ่ได้มานำพี่ต้องใส่ซาวให้กูผิดซะแล้ว บาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้อสิหาทำมันคงเป็นเวรกรรมคนสิว่าเอานินทา หลอดสำได้น้องก็บ่เอาดอกว่าแม่นมาหยอกว่าอายมีพันยาเล่นสู่ผัวเขามีอายสินำมา ถ้าเอาผัวไผให้เป็นเอาสายตาเชิญอายไปนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีผัว ต่ำมาบ่เอาเด้ออายเอ้ย พาเมียมาเลยพาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับหล่อหล่อน้องละว่ามันเชยอย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ๋ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ๋ยเฝ้าไปป่าเมียมา เฮ้ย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  เอาเมียมาเลยอายใจบ่เฮ้ยใจบ่ลับลับหล่อหล่อน้องละว่ามันเชยอย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ๋ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ๋ย เมียมา เฮ้ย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  เฮ้ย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  สนุกไหม อ่ะเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทีมโตโต้แดนซ์ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆที่มาร่วมสร้างสีสันกับพวกเราชาวคณะทั้งหมดห้าคืนเลยนะครับขอบคุณมากๆวันนี้อย่างที่บอกไปว่าดีใจมากๆที่ทุกคนมาเป็นกำลังใจกันเยอะมากๆจริงๆนะครับแล้วก็อยากจะให้อยู่ชมการแสดงไปถึงจนจบเลยเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าวันนี้นะมีศิลปินรับเชิญพิเศษนะครับนั่นก็คือไข่มุกรุ่งรัตน์นะครับซึ่งจะมาร่วมแสดงลิเกในค่ำคืนวันนี้ด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งใจว่าอยากจะเซอร์ไพรส์ทุกคนเลยว่าไข่มุกจะมาแต่งเป็นพระเอก แต่ว่าเราได้บอกกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าต้องรอดูว่าเขาจะเป็นพระเอกที่หล่อเหลาขนาดไหนเออแล้วต้องดูว่าแล้วพอไข่มุกเป็นพระเอกโต้ต้องเป็นนางเอกหรือเปล่า ต้องลุ้นต้องลุ้น แล้วก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสำหรับรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นเจ็ดนะครับซึ่งวันนี้โต้ก็เพิ่งไปถ่ายมาเป็นคิวแรกนะครับจะ on air ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ผ่านทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับบทบาทหน้าที่ของการเป็นพิธีกรภาคสนามกับน้องภูมิแก้วฟ้าเจริญนะครับฝากติดตามทุกวันอาทิตย์นะครับหกโมงครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายโปรเจกต์ให้ติดตามกันผ่านทางช่องวันเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สามารถติดตามผลงานของพี่ต้อมนะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลได้ทุกๆช่องทางเลยรวมถึงศิลปินคนอื่นๆในคณะด้วยนะครับสำหรับคืนพรุ่งนี้นะครับเรายังมีงานต่อกันที่จังหวัดนนทบุรีนะครับสามารถไปติดตามรายละเอียดได้ในแฟนเพจเลยนะครับแล้วก็ยังไงค่ำคืนวันนี้เนี่ยอยากให้อยู่เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับเพราะว่าท้องเรื่องสนุกสนานเข้มข้นมากขึ้นไปในทุกๆคืนจริงๆนะครับอยู่เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับขอเชิญทุกท่านรับชมลิเกได้ณบัดนี้ครับ